ครับ สวัสดีครับผมกิตติศักดิ์ ถีรัตนเศรษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่างปี่ ครับ ในส่วนของโรงเรียนบ้านช่างปี่นะครับก็ได้เข้าร่วม การจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมนะครับ ตามที่ รองศาสตราจารย์สมัยยอดอินอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่นะครับท่าน ได้มาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเรียนรู้แบบองค์รวม นะครับเมื่อเริ่มแรกตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งโรงเรียนบ้านช่างปี่ก็ได้เข้าร่วมกับหลายๆโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง นะครับ ก็ เราก็ได้จัดอบรมพร้อมๆกับ หลายๆโรงเรียนนะครับ ซึ่งค่ายองค์รวมนั้นก็ได้แบ่ง เป็นค่ายของครูแล้วก็ค่ายของนักเรียนนะครับส่วนของครูก็ได้นำวิธีการเรียนการสอน บูรณาการแบบองค์รวม แล้วก็การสร้างหน่วยการเรียนรู้ ต่างๆนะครับซึ่ง หน่วยการเรียนรู้นั้นก็ได้มาจาก เด็ก เขาอยากรู้เรื่องอะไร นะครับครูก็จะนำความรู้จากเด็กนั่นแหละนะครับมาประยุกต์ใช้ มาสร้างเป็นหน่วยการเรียนรู้ นะครับ หลังจากนั้น เดือนมิถุนายน ปีห้าสี่นะครับ ก็ เราได้สร้างหน่วยขึ้นมานะครับหน่วยการเรียนรู้ได้สี่หน่วยนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนปีห้าสี่ นะครับเปิดภาคเรียนแรก เราก็เดินเครื่องเต็มรูปแบบนะครับเรื่องของการเรียนรู้แบบองค์รวม นะครับผมคิดว่าสิ่งที่ได้ นะครับจากการนำกระบวนการหรือวิธีการเรียนรู้แบบองค์รวมมาใช้ ในโรงเรียนนั้นนะครับสิ่งที่ครูได้ก็คือ รูปแบบการเรียนการสอน นะครับ โดยการเรียนรู้แบบองค์รวมนั่นเองก็คือใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ นะครับเด็กได้ศึกษาค้นคว้า จากสิ่งที่เขาอยากจะรู้ นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของ ท้องถิ่นนะครับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เขาสนใจเรื่องอะไรนะครับ เด็กก็ต้องการทราบ คำตอบนะครับครูก็จะเป็นผู้ชี้นำหรือชี้แนะหรือแนะนำนะครับเด็กก็จะไปศึกษาค้นคว้า หาความรู้ด้วยตนเองนะครับนี่คือรูปแบบการเรียนการสอน ซึ่งก็ตรงกับ ความต้องการของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยเรื่องของการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ผมคิดว่าตัวนี้คือใช่คำตอบที่ถูกต้อง นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ครูคุณครูได้ก็คือ งานวิจัยในชั้นเรียนนะครับในช่วงที่นักเรียน ได้เรียนรู้ นะครับ ครูก็ได้ทำงานวิจัยไว้ด้วยก็คือ งานวิจัยเชิงคุณภาพนะครับอันนี้ก็สิ่งที่คุณครูได้ นะครับ ส่วน ส่วนที่เด็กได้นะครับผมคิดว่าเด็กก็ได้เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เปลี่ยนทัศนคติ จากเดิมนะครับ อย่างเช่นเด็กเขาได้ทางด้านจิตอาสา เมื่อก่อนนั้นเด็กก็ ต่างคนต่างทำงานนะครับ แต่เดี๋ยวนี้กระบวนการกลุ่มเด็กเขาช่วยกันนะครับมีความรักความสามัคคี นะครับแล้วก็มีจิตอาสามากขึ้น นี่คือส่วนที่ที่เด็กได้นะครับเพราะฉะนั้น รูปแบบการเรียนรู้การเรียนรู้การ บูรณาการองค์รวมนั้นก็ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของ การใช้ในการสอนปัจจุบัน นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับในทัศนคติ นะครับขอบคุณมากครับ
จัดการเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมของนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านช่างปี่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนการเรียนของนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่นักเรียนรู้สึกว่ามันเกิดการเรียนรู้แบบใหม่ได้มีการเรียนรู้นอกสถานที่ได้มีการพบเจอสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นและได้เกิดคำถามขึ้นไม่ว่าจะเป็นการกล้าถามเกิดความรู้สึกกระตือรือร้นในการเรียนเกิดความสนุกสนาน แต่ในการเรียนแต่ละหน่วยนั้น ก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่านักเรียนจะตั้งคำถามหรือนักเรียนจะตอบคำถามได้อย่างไรเพราะว่าความสนใจจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์หรือความสนใจในการเรียนแต่ละหน่วย และความสนใจในแต่ละหน่วยของนักเรียนนั้น มันก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งสามารถที่จะนำมาทำการวิจัยแบบง่ายๆได้ ส่วนด้านผู้สอนการเรียนการสอนแบบบูรณาการองค์รวมนั้นเป็นสิ่งที่ ใหม่สำหรับครูผู้สอนซึ่งในการเรียนแต่ละหน่วยครูผู้สอนก็จะได้เกิดการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กนักเรียน สำหรับหน้าที่ของครูผู้สอนนั้นจะเป็นแค่ที่ปรึกษาและ เป็นคนที่จัดหาวัสดุอุปกรณ์ให้เด็กนักเรียนและอำนวยความสะดวกในเรื่องสถานที่ที่จะไปเรียนรู้เท่านั้น จากสิ่งที่ได้ได้เรียนรู้จะทำให้ เราได้พบเห็นว่าการเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมนั้นจะทำให้ทั้งนักเรียนและครูผู้สอนเกิดความรู้ใหม่ๆเกิดการกระตือรือร้นในการเรียนการสอนและผลเป็นผลดีในการเรียนการสอนทุกวิชา
ค่ะจากการจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมนะคะ ก็พบว่าด้านผู้เรียนนะคะเด็กๆก็ รู้สึกชอบแล้วก็ สนุกสนานกับการเรียนรู้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการให้เด็กออกไป หาความรู้นะคะจากแหล่งเรียนรู้จากสิ่งที่เขาอยากรู้นะคะ ซึ่งการเรียนแบบองค์รวมนี้นะคะก็เด็กเขาจะได้ความรู้ สามด้านนะคะก็คือเขาจะค้นคว้าเกี่ยวกับ ด้านกายภาพด้านชีวภาพแล้วก็ด้านวิถีชุมชนนะคะ สิ่งที่พบนะคะก็คือเด็กๆเขาได้ มีความกล้าแสดงออกนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาจะได้ออกไปสัมภาษณ์ นะคะความรู้ต่างๆจากสิ่งที่นักเรียนสนใจโดยออกไปสอบถามจากปราชญ์ชาวบ้านนะคะได้สร้างแบบสอบถามแล้วก็มาสรุปแล้วก็รายงานผลนะคะแต่ละกลุ่มก็จะส่งตัวแทนออกไปรายงานที่หน้าชั้นเรียนอันนี้นะคะเด็กๆเขาก็ได้ มีความกล้าแสดงออก ส่วนด้านครูผู้สอนนะคะซึ่งปกตินี่คุณครูก็จะพูดคนเดียวนะคะอยู่หน้าห้องเรียนแล้วก็จะให้นักเรียน พูดตามอ่านตามหรือว่าจดบันทึกตามอันนี้นะคะ คุณครูก็จะเป็นเพียงผู้ จัดเตรียมอุปกรณ์สื่อแล้วก็ วางกิจกรรมไว้ให้นักเรียนดำเนินการตามกรอบนะคะกิจกรรมที่ได้เตรียมไว้เด็กๆก็จะได้แสวงหาทำกิจกรรมสิ่งที่วางแผนไว้ตามลำดับขั้นในแต่ละชั่วโมงการสอนนะคะ ซึ่ง ทำให้คุณครูลดบทบาทลงไปได้มากทีเดียวค่ะ
การจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมในทัศนะของดิฉันนะคะ เป็นการจัดการเรียนรู้ ที่ดีมากนะคะคือเป็นการนำกระบวนการ กลุ่มกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเข้ามา จัดการเรียนการสอนโดยการให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะคะโดยการ ออกไปสังเกตออกไปสำรวจนะคะ แล้วค้นหา สิ่งที่นักเรียนอยากจะทราบนะคะนักเรียนอยากจะรู้ อย่างเช่นนักเรียนบางคน เขาก็ออกแบบการเรียนรู้แบบ สัมภาษณ์ แบบแบบ สอบถามผู้รู้ในชุมชนนะคะ เพื่อจะได้นำคำตอบมาสนับสนุนการตอบว่าถูกต้องนะคะนอกจากการเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วนะคะ นักเรียนของเรามีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหลายอย่างนะคะจากการที่เราเรียน จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการองค์รวมนี้นะคะ นักเรียน ใช้กระบวนการกลุ่มนะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์กระบวนการกลุ่มเนี่ย เข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการทำงานนะคะอย่างเช่น ร่วมกลุ่มกันพัฒนาโรงเรียน นะคะพัฒนา ในด้าน ความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียนนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายส่วนมากนักเรียนก็จะรวมกลุ่มกันนะคะเป็นงาน ออกมาได้ ดีระดมความคิดนะคะมีระดมความคิดกันนะคะ ส่วน ตัวครูนะคะ ในขณะที่ จัดการเรียนการสอน แบบองค์รวมนะคะคุณครูเป็นผู้กำกับดูแลแทนที่จะเป็นการบอกเด็กเหมือนทุกครั้งที่ มีการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ครูจะบอกความรู้เด็กนะคะแต่วิธีการจัดแบบองค์รวมนี้ครูเป็นผู้กำกับดูแลและคอยช่วยเหลือ ช่วยเหลือนักเรียน ในส่วนที่นักเรียนยัง เติมเต็มนะคะช่วยเติมเต็มความรู้ให้นักเรียนที่ยังขาดไปนะคะที่นักเรียนศึกษาหาความรู้มาได้แล้วยังไม่ครบ และได้ มีการทำวิจัยนะคะรู้จักวิธีการทำวิจัย วิจัยในชั้นเรียนก็คือศึกษาเด็กเป็นรายบุคคลนะคะว่าเด็ก นักเรียนในชั้นเรียนของตนเอง ในชั้นเรียนหรือว่าในกลุ่มนะคะในกลุ่มที่รับผิดชอบ เขามีความถนัดด้านใดมีความรู้ด้านใดต้องการที่จะ แก้ไขปัญหาของแต่ละคนในกลุ่มอย่างไรนะคะเราก็ได้นำการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะที่ มีทั้งรูปภาพมีทั้งการสัมภาษณ์มีทั้งการสอบถามนะคะได้มา ทำวิจัย เราก็ได้รู้เด็กนะคะได้ได้รู้เด็กมากขึ้นรู้ รู้จักเด็กของเรามากขึ้น นะคะนี่คือเป็นส่วนดีนะคะส่วนดีของการ จัดบูรณาการแบบองค์รวมนะคะในส่วนตัวของดิฉันเป็น งานที่ ดีมากและก็จะทำ ตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาริสาอุดมภูมิ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านช่างปี่ ดิฉันคิดว่าการเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวม ได้ความสนุกสนาน ได้ความรู้ และสามัคคีซึ่งกันและกันในกลุ่มของตนเอง สามารถคิดสร้างสรรค์และทำงานเองได้โดยไม่ต้องให้ผู้อื่นมาบอก เราต้องออกไปสำรวจ สอบถามผู้รู้ แล้วก็ คิดหาปัญหาว่าเนี่ยคำถามของเรามันคืออะไร แล้วเราก็ตอบคำถามให้ตรงคำถาม
ตะปู ตัวเอง เสียบตูดหมา ดอตะปูกระดำ ร้อนจริงๆร้อนจริง กระเดาเป็นเตนกระเดาเป็นเตน